แนะนำตัวช่วยในการวาดภาพแผนที่ 3 มิติแบบง่ายๆ แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเข้าเว็บนี้เลยนะครับ icograms.com เข้ามาแล้วหน้าตาเว็บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรากด get start ได้เลย จากนั้นนะครับดูที่เมนูด้านข้างนะครับ จะมีไอคอนแบบ perspective ไว้ให้เราเลือกตั้งแต่ถนนตึกบ้านต้นไม้คนสัตว์สิ่งของนะครับ เราก็เลือกตามความต้องการ แล้วก็ดึงมาจัดเรียงได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าหาอะไรไม่เจอเนี่ยให้ search ตรงนี้นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปแว่นขยายนะครับ search เป็นภาษาอังกฤษ trick ในการวาดแผนที่นะครับ ให้เรา search หาแผนที่สถานที่ใกล้เคียงในอินเทอร์เน็ตแล้วก็นำมาวาดตามได้เลย เราสามารถพิมพ์ข้อความชื่อสถานที่ลงไปในแผนที่ของเราได้นะครับ รองรับภาษาไทยด้วย สำหรับคนที่เคยใช้แอปออกแบบหรือว่าโปรแกรมออกแบบอื่นๆ ที่มันสามารถล็อกวัตถุกรุ๊ปวัตถุได้นะครับ เว็บนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน ถ้ามองลำบากหรือว่ามองไม่ชัดนะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ ปรับความถี่เส้นกริดได้หรือว่าจะลบเส้นกริดออกนะครับไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยให้มันไม่มีเลยก็ได้ เว็บนี้สามารถทดลองใช้ได้ทันทีไม่ต้อง register นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ save ภาพเนี่ยเราก็ต้อง register ก่อนนะครับ การสมัครหรือว่า register เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่เราพิมพ์อีเมลไปตั้งรหัสแล้วก็ confirm รหัสก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับทางเว็บยังมี template สำเร็จรูปบางส่วนให้เราเลือกมาใช้งานได้ทันที เราก็แค่คลิกแล้วก็นำมาปรับแก้ไขได้ตามต้องการเลยครับ